เห็นเลขนี่ถูกใจแบบมีเท่าใดอยากเหมาให้หมดถ้าแม่นมีผู้ขายลอตเตอรี่ไปนำน่ะบ่โอ้ยเกลี้ยงทุกแผงเผลอได้ฮอดรางวัลที่หนึ่งพู้นเด้อสิซื้อสับไปสับมาสับมาสับไปอยู่พอปานนั้นล่ะ แต่ว่า87นี่สิเป็นภูมิที่ว่า เขาไปลักเอาก่อน เพิ่นได้871บ่
ได้เลย
781นี่ล่ะ เพิ่นว่าให้ตัดเลนสองตัวนำเด้อเพิ่นว่า เอ้ามันบ่ถูกสามบ่เบิกทรัพย์เลยสอเขาเนาะ มันก็บ่ถูกสามลางเทื่อก็ถูกสองเพิ่นว่าตัวเขาให้มาหางเดียว แต่ว่าเขาว่าเขาบ่ทันบอกมื้อเลขออกจั่งสิบอก ก็เลยสอบเพิ่นว่าเจ้าหยิบลอตเตอรี่ตัวใดผีคือนำมาบอกคักแท้ให้ซื้อหลายๆเด้ออย่าซื้อน้อย ซื้อน้อยมานานปลดหนี้เบิดสินว่าซั่นผีนำมาบอก เพิ่นได้ว่าไปหยิบลอตเตอรี่ไว้อิหยังก็781เอาสองตัวนำเด้อซื้อ7881นำ71นำเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นนำบอกอีก
ผีนำบอกพ่อใหญ่ขายไอติมผู้เพิ่นไปถืกประจำประจำงวดนี้สิบ่ถืกหลายอยู่บ่เพราะว่าผีนำมาบอกว่า
บู๊ย ยาวหน่อย
อย่าเอาหน่อย ให้ซื้อหลายๆมันจั่งสิเบิดหนี้ว่าซั่น
เอาหนักๆเลยบ่ครับ
คันแม่นเบิกทรัพย์ซื้อก็สิซื้อบ่หลายคือว่าหั่นล่ะ87มันตัวเก่าเนาะ7887นี่เลขตัวเก่าเบิกทรัพย์ก็ท้วงเพิ่นอยู่เดะอีพ่อคันตัดเลนสองตัวเจ้าสิเอา7887บ่มันคือตัวเก่าว่าซั่นเลาว่าเอาโลดเลาว่าจั่งซี้ตัวเก่านั่นล่ะตัวมันบ่อั้นเลาว่าจั่งซี้แหมบ่แม่นเลาได้หลายอยู่บ่คุณพ่อขายไอติมก็ได้ ที่แรกก็รู้จักเพิ่นทางสายโทร สายโทรเนาะก็บ่เชื่อพอปานใดดอกบ่ซื้อนำ966หั้นน่ะที่จริงเขาถูกสามตัวมาตลอดเดะ
สามตัวสามงวด
เพียงเขาบ่ได้ออกสื่อเขามันเป็นเลขลับอักเอาบ่บอกไผคนในบ้านก็บ่รู้ปานใดเดะรู้เฉพาะคนไปเอาเลาว่าเอ้าเพิ่นคืออักเอาเขาเจ้าย้านเลขอั้นว่าซั้นย้านซื้อบ่ได้เขาเจ้าซื้อกันเฉพาะซุมที่ไปเอาว่าซั้นเขาถูกสามตัวแหน่สองตัวแหน่ถูกจนว่าเขาเจ้าเซาขออุ้ย
เลขลับอักเอา เขาเจ้ารวยบ่โอ้เขาเจ้ารวยแล้วเลิก
รวยแล้วเลิกบ่เลยว่า เอ้าคือเลิก
ครับ
เอาบ้านหลังละล้านสามหลังสี่หลังรถก็จักเท่าใดคันที่ก็ได้ ขอดูหลายเพิ่นละขอลูกสาวบัดนี้ เขาเจ้าก็เลยเซาไปขอว่าซั่น
ครับ
ก็เลยไปมื้อนั้นเพิ่นก็ทำพิธีเอาก่อนแล้วภูมิหนึ่งเพราะว่าภูมินี้เพิ่นสิซื้อลับๆแต่ว่าเบิกทรัพย์ก็ได้มาอยู่ คือได้จากเพิ่นหยิบลอตเตอรี่นั่นล่ะ คือในใจรู้แล้วว่าเพิ่นไปเอาเลข แต่ว่าภูมิอีกภูมิหนึ่งนี่ผีย่างออกจากต้นมะขามนี่บ่ทันได้เข้าฮอดในดอนเด้พี่น้อง ไปมื้อนั้นแบบ ใจออกเลยว่าเฮ็ดจั่งใดน้อเจ้าของที่ก็บ่ได้ถามหา บาดนี้โชคดีว่ามีศาลอยู่ติดถนน ก็เลยว่าคุณพ่อว่าซั่น เราเอาอยู่ศาลได้บ่อันนี้สิเป็นอีกคนหนึ่งเอา คือท่านรองกับอั่นพ่อจ้ำเป่าสักเคเพิ่นสิเอาสองคน เราเอาอยู่ศาลนี่ได้บ่บ่ต้องเข้าไปดอกในเมื่อเราบ่ได้คุยกับเจ้าของที่เพิ่นมาก่อนว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าสิได้อยู่บ่ฮึเพิ่นว่าทางในนี่แม่นแท้เด้สามตัวปั๊วๆโลดเด้เพิ่นว่า มันก็ภูมิเดียวกันเราเอิ้นเพิ่นออกมาได้อยู่พ่อเราจุดธูปเอิ้นอัญเชิญปู่ตาอยู่ทางในน่ะออกมาเลยว่าจั่งซี้ ปรากฏว่าได้อีหลีที่เพิ่นซูนเบิกทรัพย์หั้นน่ะ ตั้งกล้องปุ๊บ มึนหัวยาวยาวยาวเข้ามึนเข้าคือจั่งสิมีแนวมาสิงนี่สิแบบว่าอาการที่แบบว่า สิหลับไปเลยนะ เพิ่นก็เลย ยกมือขอเพิ่นว่าลูกหลานมาจากอุดรเป็นช่อง YouTube มาถ่ายทำสิเอาเลขไปฝาก FC ว่าซั่นให้เขาถูกเบิดประเทศเด้อให้ถูกสามโตสิกลับมาเลี้ยงดอก เพิ่นได้ว่ามีแต่ผู้ได้แต่ว่าบ่มีผู้เลี้ยงเพิ่นว่าบ่มีผู้เฮ็ดให้เพิ่นว่าเลี้ยงก็เลี้ยงน้อยๆกินบ่อิ่มเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าอั่นลูกสิกลับมาเลยว่าขอให้ลูกถูกสามโต ลูกสิเอาเหล้าให้ไก่โตผลหมากรากไม้ ก็เลยว่าจั่งซี้ บาดนี้เพิ่นก็เลยไม้ออกไม้ออกเนาะอาการที่แรกหั้นน่ะ มีพ่อใหญ่อันหนึ่งท้วงเพิ่นว่าอีหล่าถ้าอีหล่าซูนจั่งซี้น่ะซื้อโลดเด้อเลขมันสิถูกเพิ่นว่าถ้าบ่ซูนนี่คือบ่ถูกว่าซั้นแต่ว่าพ่อเราเอากลางเว็นบ่ได้บ่ มันก็บ่ได้แหล้วเพิ่นให้แต่เฉพาะกลางคืนคันสิดีเที่ยงคืนแฮ่งดีช่วงที่ว่า เพิ่นออกมา
ครับ
สิเห็นเป็นโตออกมาเลยคือเที่ยงคืน4 ทุ่ม5 ทุ่มขึ้นไป บาดนี้ก็เลย ย่างข้ามไปขอข้ามห้วยข้ามหนองไปพู้นเดะ แต่ว่าสิเป็นป่าป่าทึบๆเลยล่ะเพิ่นสิแปลกอยู่ว่าเพิ่นล้อมรั้วไว้มิดชิดเลยปิดประตูรั้วพร้อม ก็มีศาลอยู่ติดถนนเนาะที่ไปเห็นน่ะติดห้วยเลยไป
ครับ
ก็เลยขอเอาอยู่หั้น ท่านรองเพิ่นก็เลย จุดธูป ให้เราก็เลยว่ามันสิออกบ่คือเอาเลขธูปว่าซั้นเพิ่นก็ว่า
พี่น้องมันข้องใจไหมเบิกทรัพย์
ข้องใจบ่
คือไปฮู้อยู่ไกลแท้เบิกทรัพย์คือได้ไปเอาอยู่ไกลแท้ครับ
อั่น ก็สิรู้นั่น
ครับ
คุณพ่อขายไอติมโทรมาบอกเบิกทรัพย์เพิ่นเห็นเบิกทรัพย์นั่งเอาเลขที่ว่าเอาอยู่โพนพญานาคเราเนาะได้หลายงวดกับเจ๊นุช
ครับ อืม
เพิ่นว่าอ้าวเบิกทรัพย์เอาเลขก็เป็นติเพิ่นว่า
โอ
เป็นหมดแล้วพ่อมันสิถูกบ่ถูกเท่านั้นล่ะข้อยเลย้ว่าซี้
้ โอ ก็สิได้ไปนี่
หม้องนี้น่ะสุดยอดไผมาก็ได้ไผมาก็ได้เด้แต่ว่ามันเป็นนาเขาเจ้าว่าซั้น
ครับ
แต่ว่ามาหลายคนย้านเข้าบ่ได้เพิ่นว่า มาเอาส่วนตัวเพิ่นว่า เอากลางเว็นบ่พ่อว่าซั่นกลางเว็นสิพอได้อยู่บ่แล้วเอาเที่ยงคืน
เอาเที่ยงคืนติ
เฮ้ยเด้อว่ามันสิแม่นบ่น้อเฮาก็ย้านบ่ได้ย้านหยังเดะคือความว่ามันเป็นป่าแล้วเจ้าของสิไปแค่2-3คนน่ะคือมันอันตรายเฮาก็บ่ย้านเฮาก็คนต่างที่แม่นบ่ล่ะเฮาก็เลยบ่ไปเพิ่นโทรมาอยู่2-3งวดปรากฏว่าเลขเข้าอยู่2-3งวดมาคักๆบ่หั้นเด้
ครับ
966เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้บาดนี้ผีอยู่ดอนปู่ตาเพิ่นเข้าฝันช่วงตี 4เมื่อยหลายว่าซั่นมาแต่กองสลากว่าซั่นในฝันเอ้าไปหยังล่ะปู่ว่าซั่นไปเหยียบกองสลากไว้แล้วว่าเลขให้มันออก966นี่ล่ะว่าซั่นปรากฏว่าแม่นอีหลีเลขออกอิหยังเหรอ
696
696เนาะ
ครับ
ก็ถือว่ามันถูกเนาะเพราะว่าเราว่าให้สับกันให้กลับกันไปกลับกันมาอยู่ในหั้นล่ะว่าซั่นผู้โชคดีน่ะได้ฮอดรางวัลที่หนึ่งได้รางวัลที่หนึ่งถูกเขาเจ้าก็จนเซาขอว่าซั่นเพราะว่าคันเราได้หลายแล้วเราขอดูบ่ได้แล้วก็เวลาได้แหมจ้าอันได้น่ะด้วยความว่าเพิ่นเป็นปู่ตาเนาะต้องได้เลี้ยงซี้นะบางคนได้แล้วเสยบ่เลี้ยงหรือว่าบ่ทำบุญทำหยังนำภูมิเจ้าที่เพิ่นก็ส่วนมากก็สิบ่ได้อีกหั้นนะเพิ่นก็เลยทำการเลี้ยงตลอดบางหั้นนี่ก็ไปขอก็ให้อยู่เดะเหล้าไหบ่หรือหยังเพิ่นได้ผลไม้ก็อันเหล้าบ่ไปเลี้ยงภูมิเจ้าที่ไปตั้งแต่ว่ารอบนี้สิจัดใหญ่อยู่ดอกเบิกทรัพย์สิเลี้ยงใหญ่อยู่ดอกสิเลี้ยงเพิ่นได้หลายอยู่ดอกสิคันเข้าไปทางในได้เนาะสิเลี้ยงข้างในแล้วก็เลี้ยงข้างนอกนำแล้วก็สิเอาปู่กับย่าไปตั้งในศาลให้เพิ่นนำเนาะค่ะสิไปจัดการดูแลให้มันดีขึ้นเนาะค่ะก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดน้ออีพ่อว่าซั้นโทรไปปานใดก็บ่ทันรับสายอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิยามติดต่อประสานงานแล้วก็สิไปแก้บนเนาะค่ะผู้ใดสิแก้บนนำเนาะค่ะผู้ใดถูกมีโชคมีลาภเด้อค่ะก็แล้วแต่ศรัทธาไผจะซื้อร่วมผลไม้ธูปเทียนเนาะค่ะแต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าสิไปนำนี่เบิกทรัพย์ให้ไปนำบ่ทันได้เด้อค่ะ FC พ่อๆแม่ๆเพราะว่าบ่ทันรู้จักเจ้าของนาเพิ่นอยู่พี่น้องแล้วก็บ่ทันได้ถามเพิ่นบ่ทันได้เข้าไปทางในแล้วก็บ่ทันได้ปรึกษาผู้ใหญ่ทางนั้นเพราะว่าเพิ่นก็ เพิ่นเป็นฮอดท่านรองพู้นเนาะ เฮาก็ต้องปรึกษาเพิ่นก่อน เพราะว่าเวลาไปคนไปหลาย เพิ่นสิสะดวกให้เฮาไปบ่ เป็นสถานที่ของเพิ่น ผู้พาไปนี่เป็นอีกผู้หนึ่ง
ครับ สถานที่ส่วนบุคคลเนาะครับ
แม่เจ้าของที่น่ะบ่ทันรู้จัก ก็ FC ฝากเบิกทรัพย์ก่อนก็ได้เนาะค่ะ ก็หรือบ่โทรมาถามเลขก่อนก็ได้เนาะค่ะ 09 ค่ะติดตามทางช่องนำก็ได้
ติดตามทางช่องก็ได้เนาะ ครับ ครับ
0928618214 หรือว่าโทรบ่ติดหรือจั่งใดก็ให้ติดต่อมาทางช่องเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้อง
แล้วทีนี้ขออนุญาตถามเรื่องปู่ไหผีเราแบบไหนจะแก้บนยังไง
ปู่ไหผีเบิกทรัพย์ โอ้ย สิเอาหัวหมูเด้ไปให้เพิ่น เราให้ใกล้ตัว
คือที่มาที่ไปเป็นยังไง เข้าเหรอเบิกทรัพย์
เข้า89จำได้บ่ที่ออกให้คลิปแรกหั่นน่ะ ไปขอเพิ่นว่าเบิดปัญญาสร้างอะล่ะพญานาคก็ได้ลานถ้ำก็หมดปัญญาสร้างส่วนมากเขาเจ้าถือก็มีซีดีบ่มีไผทำบุญนำเจ้าของเขาบ่ถือคันซื้อแล้วก็ให้หมู่บ่ได้จั่งซี้นะคันเฮาให้หมู่แล้วก็บ่ซื้อบ่ได้มันสิบ่ถูก ขอซอยอีกจักเที่ยขอเงิน3 ล้านมาสร้างว่าซั่นขอถูก3 ล้านว่าซั่นหั้นล่ะเลยไปทุ่ม960ดูหลายคันถูกตัวนั้นน่ะได้3 ล้านอีหลีแต่ว่าเพิ่นก็เลยว่าสร้าง05ในฝันเบิกทรัพย์น่ะเถียงเพิ่นมันมาถูกตัวเถียงเพิ่นปู่ข่อยซื้อ79กับ89ข่อยฝันว่าได้จับกุ้งกับจับปลาแต่ว่าข่อยได้แต่กุ้งน่ะหลายหลายว่าซั่นมันบ่แม่นมันสิออก05เพิ่นได้เถียงเฮาหั้นน่ะก็เลยไปเบิดเงินนำ05เนาะก็ได้89ของปู่ไหผีที่เจ้าของเถียงเอาในฝันน่ะเนาะก็บ่ตัวเน้นแต่ว่าก็ได้อยู่เนาะค่ะสำหรับปู่ไหผีก็แม่นก็สิขอต่อเนื่องจนกว่าสิได้ครบเงิน3 ล้านถือครบ3 ล้านยามใดก็สิเซาขอเพิ่นขอเพิ่นให้เพิ่นช่วยอีกเป็นครั้งสุดท้าย เพิ่นก็มาเข้าฝันส่วนมากปู่ไหผีจะมาเข้าฝันเป็นเลขฝันเนาะค่ะอาจจะมีเข้ามีหลุดแล้วแต่ดวงไผดวงมัน แต่ว่าสำหรับปู่ชัยภูมิ เบิกทรัพย์ก็รอคือกันรอประสานงานเพิ่นคือกันให้ท่าเอาเด้อค่ะ พี่น้องได้แล้วก็สิฟ้าวบอกเนาะค่ะ ทางช่องก็สิฟ้าวบอกได้ทุกๆช่องเนาะค่ะเนาะย้านว่าบ่เห็นเนาะจ้ะงวดนี้ก็ต่องวดไว้ก่อนโตมักเนาะค่ะเนาะมีกระดาษบ่เจ๊
เดี๋ยวได้ไปหน้า
อืม
เขียนให้นำแหน่ตัวเดียวน้องดอกชอบ 9339ไผลายมืองาม
ก่อนเปลี่ยนเงิน
โอ้ยไม่ได้
เขียนให้แหน่
ทำกันนะ
เอามาก็ได้เอาซ้ำกัน
เขียน
<laughs> ลายมือซ้ำกันเอามันสิถูกเขียนงามบ่งามก็ถูกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ตัวนี้นะคือว่ามักส่วนตัวไผบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ แต่ว่าย้านอั้นเนาะจ้ะจะตามเลขเก่าเนาะค่ะ ชอบเบิกทรัพย์ชอบเนาะต่องวดไว้เลยอุ้ยแต่คนถูกหลายได้สะอ่อนเลขอันปู่หลาย วันที่16เนาะ
เอาต่องวดเลย
ต่องวด อันนี้ชอบเฉยๆจ้า
กลับหัวได้ไหม
บ่กลับ เลขตัวเดียวหนึ่งดอก แต่ว่าเบิกทรัพย์สิรออันไปทุ่มนักๆอัดนักๆกับเลขลับชัยภูมิ งวดนี้ว่าสิ ตั้งจิต นั่งสมาธิเอาจักตัวสองตัวส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิรอเลข ของคุณพ่อ สิพาเพิ่นไหว้ภูมิเบิกทรัพย์สิเป็นผู้กล่าวไหว้ภูมิแล้วก็ให้พ่อแล้วจุดธูปให้คือเก่าแล้วจุดแม่นแล้วสิแม่นเลขธูปมันคือออกเงื้อพ่อว่าซั่นถามเพิ่นเนาะเพิ่นได้ว่าพ่อเอาสู้เทียน่ะพ่อจุดธูปเอาถูกตลอดบ่สามกับสอง จุดธูปนี่บ่พ่อคือเอาง่ายแต่แม่นคันภูมิเพิ่นให้แม่นเฮาเอาจังได๋ก็ถูกแล้วว่าจังซี่เบิกทรัพย์สิรออัดหนักๆตัวนั่นล่ะ ขอปลดหนี้ปลดสินขอไว้จักงวดเถอะห้าหรือแปด
เพิ่นเพิ่นขอห้าครับ
ขอห้างวดนะคะ FC อย่าว่าบ่เห็นเนาะค่ะคันแม่นเห็นกะซื้อหยิบลอตเตอรี่ไว้นิดหน่อยค่ะยามมันบ่ถูกก็หลายคนอยู่เด้บ่ถูก เพราะว่าขอแค่ห้างวดห้างวดพอเนาะค่ะห้างวดเท่านั้นเนาะค่ะ แต่ว่าคันถูกซุงวดนี่การเปลี่ยนแปลงก็สิหลายเติบอยู่ดอกสำหรับศาลของปู่อาจสิสร้างศาลให้เพิ่นเพิ่มหรือจั่งใดก็สิรอติดต่อ เจ้าของที่เพิ่นก่อนเด้ออันนี้เป็นเลขชอบส่วนตัว บอก FC ไว้มักในใจค่ะ แต่ว่าก็สิอัดหนักอยู่มักในใจก็ได้
ชอบส่วนตัวนะครับ
เพราะว่าเป็นเลขดัง ดังแล้วก็กลัวอั้นด้วยเนาะค่ะเนาะ ย่านอั้นพร้อม เลขดังพร้อม จังใดก็ดังก็แล้วกันงวดนี้93จะตามเลขตัวนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้คือบอกไว้ก่อน สำหรับผู้ใดมักก็จังตามเด้อค่ะพี่น้อง
93เม็ดเดียวบ่ครับ
โอ้ยได้ไปไกลคักบ่คิดว่าสิไปไกลปานนั้นจักเทื่อ ก็ต้องยกความดีความชอบให้ FC
เลขสอบส่วนตัวเบิกทรัพย์เด้อครับ
เพราะว่า เพิ่นลงทุน support ค่าน้ำมันให้ ไปให้แน่เพิ่นว่าแม่อยากได้แฮงไปให้แน่ว่าซั่นถือบ่วุนี่บ่ทันได้โทรคุยกันอยู่ค่ะแต่ยาก เล่าว่าเราสิตั้งใจสิซื้อเลขลับชัยภูมิเท่านั้นแล้วว่าไปให้แม่แน่แม่โอนค่าน้ำมันให้เดียวดิ คุณแม่เพิ่นได้ support ค่าน้ำมันเนาะค่ะ คุณแม่อิหยังเนาะซื้อเพิ่น support อยู่สองสามคนนี่ล่ะ ก็เลยขอบพระคุณได้หลายเด้อค่ะเฮ็ดให้ FC ค่ะ เบิกทรัพย์ได้ถือ เลข889ตามจริง บ่เคยซื้อแหมเห็นเลขแบบใจจูบยาวๆแล้วเอาแม่เอาแม่แบบใจขึ้นเลยมื้อน่ะนะคันแม่นลอตเตอรี่อยู่ใกล้นะย่านได้เกลี้ยงหลายแผงอยู่มื้อนั้นได้หลายเติบ